สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมามัดรวมนะคะ ทั้ง สี่ ความหอมที่เขาออกมาในช่วงมกราคม สองพันยี่สิบหก นะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าพอเปิดปีใหม่มาต้นปีเนี่ย เดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะคะเขาก็มีความหอมที่ออกมาเสิร์ฟกันแบบว่าเยอะแยะมากมาย แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีความหอมที่แบบแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาออกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าที่ปูได้นำมารีวิวนะคะ เพราะว่า คือมันก็อาจจะเป็นโทนอื่นๆ คือถ้าเกิดว่าปูยังไม่ได้ test ความหอมมาก่อนเนี่ยปูก็บางครั้งเนี่ยปูก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะนำมาแบบ blind blind ซื้อมาอะไรมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ คือตัวที่ไม่กล้านำมาลองเนี่ยขอให้ได้ test ก่อนแล้วปูถึงจะมั่นใจแต่ว่าทั้งสี่ตัวเนี่ยนะคะสี่ความหอมเนี่ยนะคะ คือแบบ ไม่ได้ test เลยแต่ว่าเชื่อมั่นในโน้ตแล้วก็ในแบรนด์นะคะ เพราะว่าปูรู้สึกว่าบางทีเนี่ยแบรนด์ที่ปูซื้อน้ำหอมมาบางแบรนด์เนี่ยพอปูรู้สึกว่า blind blind ซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้ test อะไรมาก่อนเนี่ยพอมาได้สเปรย์แรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่ประทับใจ แล้วทีเนี้ยปูก็เลยรู้สึกว่าขาดความเชื่อมั่นในแบรนด์แบรนด์นั้นไปของความหอมเนี่ยแหละก็เลยแบบ ไม่ไม่อยากที่จะใช้กลิ่นอื่นๆของแบรนด์นั้นๆอีกเลย คือปูรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ test อะไรเนี่ยปูก็จะมีความแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบไม่แน่ใจในความหอมในโน้ตอะไรต่างๆที่เขาบอกกล่าวในรายละเอียดไว้เนี่ยค่ะ แต่ว่าทั้งสี่ความหอมเนี่ยปูเชื่อมั่นแล้วก็เป็นความที่หอมว้าวจริงๆแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะมามัดรวมนะคะว่าทั้งสี่ความหอมเนี่ยมีความหอมไหนกันบ้างแต่ว่าปูเคยรีวิวทั้งสี่ไปแล้วในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะปูก็จะมาพูดในภาพรวมในเรื่องของโทนความหอมนะคะ ว่าแต่ละโทนเนี่ยเป็นโทนอะไรกันบ้างค่ะ บางครั้งนะคะปูก็แบบว่า คือไม่ได้ test น้ำหอมเป็นตัว test มาก่อนแล้วก็ซื้อมาเลยคิดว่าในโน้ตของเขาที่ได้บอกไว้เนี่ยเออมันตรงตามที่เราแบบชื่นชอบเพราะว่าปูเป็นสาวกกูมองใช่ไหมคะแต่พอเอามาลองจริงเนี่ยคือแบบบางทีก็ fail นะคะคือแบบว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออถ้าเป็นแบรนด์เนี้ยออกมาน้ำหอมใหม่ๆเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ได้ test ปูก็จะไม่ซื้อปูก็แบบเหมือนแบบว่ารู้สึกเราไม่มั่นใจไปอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยแบรนด์ดังๆเนี่ยคือปูมั่นใจในโน้ตปูแบบเชื่อมั่นในความหอมเขาที่เขาปรุงมาเขามีคุณภาพเขาใช้วัตถุดิบในการปรุงเนี่ยมาอย่างคัดสรรมาดีมากแล้วก็เป็น master perfumer เนี่ยปูเชื่อมั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่านะคะมีอะไรบ้างเพราะว่าคือปูก็ใช้แบบใช้ถี่แล้วก็ใช้บ่อยมากแล้วก็ตอนช่วงพอเดี๋ยวจะเข้ากุมภาเนี่ยก็มีน้ำหอมทยอยกันออกมาแบบรัวๆติดๆกันอีกแล้วค่ะคือแบบว่าแทบจะตามกันไม่ทันเลยแต่ว่าปูก็มุ่งเน้นไปที่โทนที่ปูชื่นชอบนั่นเองค่ะเพราะว่าคือมันจะไม่เป็นแบบตีวงไปกว้างๆไปสเปะสปะอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าปูก็เน้นไปที่โทนที่เราชื่นชอบเพราะว่าเราก็ได้ใช้เองจริงๆจังๆมาตัวที่หนึ่งเลยค่ะเป็นของ Dior Addict Peachy Glow นะคะที่เป็นโทน Floral Fruity แล้วก็กูมองค่ะเพราะว่าเป็นความหอมที่แบบเป็นลูกพีชนะคะหอมฉ่ำอร่อยนะคะเป็นแบบเหมือนเค้กลูกพีชอะไรทำนองนี้ค่ะแล้วก็มีความหอมที่แบบมันหวานหวานมันหอมแล้วก็ ดูจากปริมาณนะคะ คือแบบจึ้งมากค่ะในความหอมแล้วก็หมดจะหมดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ packaging เนี่ยก็มีความน่ารักลูกคุณมากๆ ซึ่งมีความหอมเป็นแบบโทน gourmand แล้วก็มีความหอมเป็นแบบลูกคุณ คือแบบเชื่อมั่นได้เลยว่าเวลาที่ Dior เขามีน้ำหอมอะไรกลิ่นใหม่ๆออกมาเนี่ย คือปูเรียกได้ว่าไม่ได้ test อะไรมาก่อน แต่ว่าพอได้สเปรย์แรกก็คือว้าวเลยค่ะทุกคน มากลิ่นที่สองนะคะ ก็เป็นของ Burberry Her Parfum สองพันยี่สิบหก ค่ะ ที่เป็นโทน Oriental Vanilla จริงๆแล้วเนี่ยคือบางตัวของ Burberry ที่เป็นน้ำหอมที่ออกมาใหม่เนี่ย บางตัวเนี่ยปูก็คือไม่กล้าที่จะ blind buy ซื้อ ก็ต้องมีความได้ test ก่อน ก็คือบางทีปูก็ไม่แน่ใจในโน้ตของความหอม เพราะว่ามันจะเป็นแบบความหอมที่เราชื่นชอบไหม คือถ้าไม่อยู่ในการที่เป็นโทน gourmand เข้าไปเสริมด้วยเนี่ย ก็อาจจะไม่แน่ใจอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมีความเป็น gourmand เข้าไปด้วยเป็น fruity gourmand เพราะว่าในส่วนที่เป็นโน้ตของเขาเนี่ยก็คือมีความเป็นเชอร์รี่ที่มีความหอมฉ่ำๆ มีความเป็น creamy มีความเป็นวานิลานั่นเองค่ะ ถึงได้นำมาลองแล้วก็มีความชอบมาก สเปรย์แรกก็ว้าวเลยค่ะ รู้สึกสัมผัสได้ถึงความเป็น gourmand อย่างชัดเจน แล้วก็มีความเป็นวานิลาขุ่นๆ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความเป็นเชอร์รี่ที่หอมฉ่ำอร่อยจริงๆค่ะ มาที่กลิ่นความหอมที่สามนะคะ ก็เป็นของ Givenchy Givenchy Irresistible Nectar Eau de Parfum แล้วก็เป็นโทน Floral Fruity แล้วก็ gourmand กลิ่นนี้ปูรู้สึกว่าเขามีความเป็น unique เพราะว่าเนื่องจากว่าเขานำเอาเชฟชื่อดังชาวฝรั่งเศสที่เป็นเชฟทำขนมเนี่ยนะคะ มาจอยงานกันกับ master perfumer ทั้งสามคน เรียกได้ว่ามีความพิเศษมากๆในความหอมของกลิ่นที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Givenchy สองพันยี่สิบหก ตัวนี้ เพราะว่าคือไม่ได้ค่อยเห็นความแบบที่เชฟทำขนมมาจอยงานกันกับ master perfumer คือมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าแทบจะไม่ค่อยเห็น แล้วก็เป็นความหอมที่ลงตัวมากสำหรับความเป็นโทน gourmand เพราะว่าเขาจะมีความเป็น creamy มีความเป็นวานิลา แล้วก็มีความเป็นพิสตาชิโอ ซึ่งเนี่ยมันเป็นความ gourmand แต่ว่ามันจะมีความเป็นกุหลาบเข้าไปนิดนึง คือสัมผัสได้ถึงความเป็นกุหลาบเลย คือเป็นกุหลาบที่ไม่ต้องตะโกน แต่เรารู้สึกได้ว่าเขามีโน้ตที่ความเป็นกุหลาบอยู่ เพราะว่าในช่วงกลางๆของความหอมเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความเป็นกุหลาบอย่างแบบว่าชัดเจนมากๆ แต่พอ dry down ไปแล้วเขาจะมีความเป็น gourmand นะคะ เป็นมีความเป็น nutty นะคะ มีความเป็น creamy แล้วก็มีความเป็นวานิลานั่นเองค่ะ ซึ่งมีความหอมลงตัวมาก เหมือนได้กินเค้กวานิลา เค้กพิสตาชิโอ อะไรทำนองนี้เลยค่ะ มาปิดท้ายกันที่ตัวที่สี่นะคะ เป็น Power of You ของ Giorgio Armani นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นความหอมฉ่ำของเสาวรสนะคะ ตั้งแต่สเปรย์แรกจนถึง dry down นะคะ ก็ยังคงความเป็นเสาวรสอยู่ แต่ว่าบวกกับความเป็นวานิลานะคะ มีความเป็นหอมอร่อยของความเป็น gourmand แล้วก็เป็นความหอมที่ตะโกนมากของความเป็น fruity นะคะ เพราะว่า คือเขามีความเป็นเสาวรสที่ชัดเจนมากๆ แบบว่าเหมือนได้กินเสาวรสสดๆฉ่ำๆแบบมีความเป็นเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ บวกกับความเป็น citrus ที่เป็นโทนเลมอนอะไรเงี้ยค่ะ จะมีความเป็น citrus อยู่ แล้วก็มีความเป็นหอมเป็นแบบวานิลาแบบแบบอร่อยลิ้นมากๆ คือความหอมเนี่ยมีความหอมลงตัวมากๆ แล้วก็เป็นความหอมที่แบบทรงพลังนะคะ เป็น power of you จริงๆค่ะสำหรับกลิ่นนี้ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของ ชอบกินผลไม้เสาวรสนะคะ กลิ่นนี้แบบอยากจะให้ได้ลองนะคะ เพราะว่าเขามีความหอมที่แบบชัดเจนของความเป็นเสาวรสมากๆเลย แล้วก็หอมแบบฟุ้งกระจายดีมากๆ ติดผิวติดเสื้อแบบว่ายาวนานตลอดวันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นความหอมทั้งสี่นะคะ ที่เขาออกมาในช่วงมกราคม สองพันยี่สิบหก จริงๆแล้วมีหลายกลิ่นที่ออกมาในช่วงมกราคม สองพันยี่สิบหก แต่ว่าตัวอื่นๆที่ไม่ได้นำมาลองเนี่ย เพราะว่าคือขออยากแบบไป test ตัว test ก่อน แล้วก็ถึงจะกล้าลอง เพราะว่าบางทีมันมีความลังเลมากกว่าความมั่นใจอะไรเงี้ย ก็เลยแบบตัวอื่นๆที่ออกมาที่ไม่ได้ลองเนี่ย ก็คือมีมีหลายๆแบรนด์เลยค่ะ แต่ว่าทั้งสี่ตัวทั้งสี่ความหอมเนี่ยนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ผิดหวังเลย สเปรย์แรกก็แบบชอบเลยนะคะ คือเป็นโทนที่แบบว่าเป็นโทนที่ชื่นชอบอยู่แล้ว แล้วก็พอสเปรย์แรกก็ว้าวเลยค่ะ มีความหอมฉ่ำมาก แล้วก็มีความเป็นกูมองนะคะ ที่มีความหอมอร่อยกรุ่นๆของความเป็นเค้ก เป็นขนมหวาน เป็นขนมอบเลยทำนองนี้ค่ะ ซึ่งมีความหอมแล้วก็ลงตัวโซจึ้งมากๆเลย ก็สำหรับใครที่เป็นสาวกน้ำหอมนะคะ ทั้งสี่ตัวเนี่ยคือแบบหอมจึ้งนะคะ แล้วก็ คือแบบลองแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ หอมมากๆเลย แล้วก็เป็นโทนที่แบบทุกคนสามารถเข้าถึงในความหอมได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องมีอะไรแบบในความหอมเนี่ยซับซ้อน แล้วก็เป็นอะไรที่แบบกลิ่นเนี่ยมีความหอมเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็สามารถใช้ได้แบบ ตลอดทุกระยะทุกเวลาทุกโอกาสกันเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็เชื่อเถอะค่ะว่าความหอมฮิวใจ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป เพราะว่ากูก็จะนำอะไรมา เสิร์ฟกันนะคะ ก็ต้องคอยติดตามชมกันในคลิปต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ